สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อใหญ่เป็นเป็นพ่อบ้านนั่นเฮ็ดแนวกินสู่กินเด้อค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ Sag mal an reden Deutsch. Au, was
Was?
was hast du gekocht heute?
Heute
Mhm.
haben wir Butenschenkel
Mhm.
mit Blaukraut und Klöße.
Ja. Erte. Mach mal Wasser kochen. Wie viele Minuten?
Ja. Zuerst Wasser aufstellen, bis Wasser kocht und dann kommen die Klöße ins Wasser.
Ja. Okay. Und Grüße nein.
Für die, für die Klöße habe ich fertigen Kloßteig vom Aldi.
Mhm. Ja. <laughs>
Der ist schon fertig.
Mhm.
Den muss man bloß noch ballen.
Mhm.
Und dann müssen die Klöße zwanzig Minuten kochen.
Auch Thailand, auch Thailand ist, ist äh, äh, Kartoffeln, oder?
Nee,
Den.
Klöße.
Ja, Grüße der mag äh, von äh, bekommt von was?
Na, Kartoffel ist ja drin, ja.
Ja, Kartoffeln und Mehl, oder?
Ich denke.
Ja นะ อ่า มันฝรั่งกับแป้งล่ะค่ะ เพิ่นก็มันสำเป็นสำเร็จรูปมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็มาปั้นปั้นแล้วเพิ่นก็ต้มจ้ะ ต้มแล้ว Wat eet dazu?
Ja, Butenschenkel haben wir. Und Blaukraut.
Und ใส่มาพี่เท
Kann ich nicht.
อ่า
So,
อ่าก็สิเป็น
jetzt. Die Klöße sind jetzt fertig.
ส้มผักพี่น้อง
Müssen jetzt zwanzig Minuten kochen.
อย่าอันเพิ่นก็สิต้มอันนี้เนาะเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะยายประดาบ่ว่าอยู่อยู่หลังกล้องเนาะอันนี้หน้ากล้องกล้องหน้าค่ะ เพิ่นก็ต้มยี่สิบ
Ja.
ยี่สิบอ่ายี่สิบนาทีค่ะพี่น้องมันก็สิสุกแล้วก็สิกินได้พร้อมกินเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันมีส้มผักสีม่วง ใส่มาอัน
Das ist,
Blaukraut
das ist der fertige Klößteig.
Ja โอเค
Und Blaukraut.
ใส่มา bitte อืมมื้อนี้พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องนั่นส้มผักสีม่วงพี่น้องเห็นบ่จ้าเพิ่นก็เฮ็ดเตรียมไว้แต่เมื่อคืนนี่เด้พี่น้องปูน่าวันอาทิตย์มาเพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่ยายพระดากินเนาะพี่น้องเนาะยายพระดาบ่ต้องเฮ็ดโอ้ยสบายอ่าใส่มาอัน Butter Schenken
Moment.
อืม
Jetzt zeigen wir erst einmal das Blaukraut.
โอเค
So.
อื
Das ist Apfelrotkraut.
นี่ ย่าอืมส้มผักสีม่วงล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นสิเอาให้เบิ่งเนาะแล้วก็
Und die Butenschenkel.
Heiß นะ Ja, langsam พี่น้องเห็นบ่เนาะ จ้ะ
Die, die Butenschenkel werden gewürzt
อืม
mit Salz, Pfeffer, Paprika.
อืม เกลือพริกไทยว่าซั่นกับอ่าผงอันปาปริก้าปักพริกแดงล่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ขาใหญ่ๆกินสองเท่าเนาะพี่น้องเนาะอืมโอเคพี่น้องค่ะเบิ่งบัตรกินเนาะค่ะบัตรที่นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องน่าน มาพร้อมกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าโอเคเซน
So.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องมื้อวันอาทิตย์เด้อจ้าเด้อมาเด้อค่ะมื้อนี้ก็ส่วนพี่น้องกินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องมามามื้อนี้พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวให้กินค่ะพ่อใหญ่ว่าเนอเราเฮ็ดกับข้าวให้กิน อืม อาหารอาหารเยอรมันเนาะค่ะเนาะอาหารดอยเยอรมัน อันนี้ก็เป็นส้มผักเด้อพี่น้องเด้อส้มผักสีม่วง สีม่วงละจ้าเขาเอิ้นอีหยังละเท้าเบ้าเกลานะนี่
Blaukraut, ja.
เดี๋ยวอย่าริกติกนะเบ้าเกลาอย่า und Butterschinken oder
Putenschenkel, ja.
Butterschinken มามาพี่น้อง
Puten.
Puten Puttenschinken มาเด้อพี่น้องโอ้ยคือขาใหญ่แท้ดานี่โซ
Ja, nimmt er noch?
โอ้ยอ่ะ gib mal bitte Erdbeer
Ja.
เวิมเอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมามันใหญ่คักจังได๋ยายพดาสิกินเมิดข่อยก็สิเอาแต่กระดูกล่ะ Ich will nur Knochen นะปุปี
Ja.
Ja. Oh, so groß. Gute Appetit.
Mm.
Gute Appetit. Danke. Bitte. Oder?
Mhm.
มาเด้อพี่น้องเด้อแบ่งกันค่ะแบ่งกันก่อนมันกินบ่หมดพี่น้อง So viel.
Mhm.
Kleine
Große.
große นะ
Nur das lang nicht mehr.
เนี่ย
Mhm.
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิดข้าวโซเซ มื้อนี้พ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าวสู่กินจ้า
Noch ein wenig?
นี่ล้างดังแก อืม ฮ้อนๆพี่น้องมาเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้พร้อมมื้อนี้ยายภาดาสำบายบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้า พระสวามีเฮ็ดกับข้าวสู่กิน เห็นชัดบ่น้อพี่น้อง อืม Sag mal jetzt, ne? So.
Mhm.
อืม
Mhm.
มื้อนี้ส่วนพ่อใหญ่เข้ากล้องนำพี่น้อง อืม อืม Gut.
Mhm.
อืม แซ่บอยู่พี่น้อง มันก็จะเข้ากันกับส้มผักเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ มันเป็น อาหารบ้านเพิ่นจ้ะ อืม ฮ้อน ขาใหญ่คัก กรอบนอกนุ่มในจ้ะ อืม ซอฟติดนะ
Mhm.
อืมกรอบนอกนุ่มในบ้านเพิ่นก็สิว่าเอ้าแมงวันเราเรียนมุกสิ อ่า อ่า knusprig und saftig นะ
Ja.
เอา thailändisch อ่ากรอบนอกนุ่มใน
Mhm.
ซักมา กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> ฝรั่งบอกภาษาไทย สอนภาษาไทยกับบ่จำจากเทียดอกพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่อะ อืม อืม ยายพดากินบ่หมดดอกพี่น้อง ถามว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่แต่ว่า กินแล้วกินบ้านเพิ่นยายพดา มันโดนกินเทื่อนึงพี่น้อง อืม อืม ก็กินน้ำเพิ่มก็เครียดเนาะ อืมเนาะค่ะ Gut, darling.
Mhm.
อืม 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 Heiß. Ich kann nicht. อืม Bitte?
Ja.
Fly, ne?
Ja.
Ja. <laughs>
Weich und saftig, ne?
อืม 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 ขาไก่งวงบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ขานกใหญ่ บ่มันเลยพี่น้องจับจับ อืม อืมเปื่อยดียังคักเด้อ เอามาซับสิกเด้อดิ
Mhm.
มึงพี่น้องเปื่อย เฮ้ย ยอดเลย อืม อืม จับจิก เชิง บ่ไหว
Mhm.
เปื่อยดีพี่น้อง อืม อืม เรากินบ้านเพื่อนพี่น้อง
Ja.
อืม Das Cola kalt.
Das ist nicht kalt.
Doch, sag mal.
Ja?
Ja. Kann man trinken. เกือบอีก
Ja.
<laughs> ของขวัญวันเกิดเพื่อนได้เพื่อนบ้านเพื่อนเอามาให้โคก
Mein Geburtstagsgeschenk.
Ja, ich, ich hab erzählen. Ich hab F C erzählen.
Mhm.
อืม โคกเพิ่นว่า My Geburtstag Geschenk ว่าซั่นเพิ่นอ้างว่าของขวัญวันเกิดเพิ่นได้นั่นบ่ เออข่อยบอก เอฟ ซี อยู่ซั่นดอก อืมฮัม
Hm?
<laughs> ฮัมหักหลังนี่ฮัมฮัม
Mhm.
อ่ำอ่ำอืม Ich nicht so groß Hunger, weiß ich habe Kaffee getrunken before to gehen, ja. Und ich, aber macht gut. Wirklich. อืมกินหอนๆพี่น้องอืมอืมร่อนออกจากกระดูกเลยพี่น้อง
Die Christina war auch mit drüben.
Aha, was mag die? So,
Ja, hat geguckt.
Sonntag hat noch Arbeit.
Hm?
Sonntag arbeiten noch.
Ja.
Mhm.
Tun die, die Möbel, das Zeug noch raus.
อืมอืมพี่น้องเปื่อยดีค่ะร่อนออกจากกระดูกเลยพี่น้อง Diese man weich, schau mal.
Mhm.
อืมมาอืมแม่ยายภาดากินมาได้หลายเพราะว่าเพิ่นสิกินอาหารเช้าไปแต่กี้นี่พี่น้องพ่อใหญ่ไปเอามันฝรั่งอีกแล้วโอ้ยพี่น้องไปบ่ไหวแซ่บอยู่แต่ว่าไปบ่ไหวพี่น้องกินอาหารเช้าตะกี้นี่เนาะ
So.
อืม
Noch ein Kloß.
เอาโรสแซ่บมาแซ่บบอ
Sepp Bohr.
เน่แซ่บมาแซ่บแซ่บครับ
Was?
แซ่บแซ่บครับ
Sepp Sepp Cup.
อืมมาเด้อครับ
Der Cup.
<laughs>
Ein perfekt.
I'm perfect <laughs> เว้าเว้าได้คำเดียวว่า perfect โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> perfect ว่าซั่น I'm perfect เออ
Mhm.
sehr perfect นะอืม
Ja. Sowieso.
Ja. Musst du lernen, wenn du in Thailand mit einer Schwiegermutter, ne? Musst du äh, reden bei der zwei, wir sind nach Farm. <laughs> Du lass, ich, ich lass dich mit an deiner Schwiegermutter, ne? Deine Mama, meine Mama, ne?
Gar kein Problem. Da legen wir uns beide hin und schlafen.
Mhm. <laughs> Und musst du aufpassen, Mama. อืม อ่าว่าสิถีมเพิ่นไว้กับอันแม่เฒ่า ที่ข่อยสิไปหน้าว่าซั่นดอกว่า <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง จำบ่ได้แล้วพี่น้องเรียนภาษาไทยเรียนไปก็จำบ่ได้คือเก่าให้เพิ่นเป็นประสบการณ์เองโลดยามเพิ่นไปอยู่เมืองไทยก็ยัง I'm perfect เพิ่นว่า I'm perfect อ่ะ
Ja, da musst du auch was essen, Darling.
Ich hab so viel gegessen. Ah. Hm, no. กินก๊อต
Ja.
Zwei genug ค่ะอืม
Waren groß, ne?
Ja, so sehr. อืม อืม คนกินอาหารเช้าไปบ้างอะไรนี่เนาะครับพี่น้อง คุ้มเมียกิน อืม เมื่อไหร่เนี่ยกินอันหมากฝรั่งมันฝรั่งตั้ง สองก้อน อาหารบ้านเพิ่นยายภาดากินบ่ได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง แซ่บปานใดก็กินบ่ได้หลายเพราะว่าเฮาชินกับอาหารบ้านเฮาแหม มาอยู่นี่ยายภาดาก็กินแต่อาหารบ้านเจ้าของ กินป่นกินแจ่วกินยำกินหยังไปค่ะ ส่วนมากนะ กินอาหารบ้านเพิ่นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กินอาหารบ้านเจ้าของอาหารไทยพี่น้องยายภาดา ไปอยู่ไสก็กินแต่อาหารไทย อืม ขอให้มีพริกมีเกลือเนาะกับข้าวเนื้อข้าวหนังเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย อืม คือยายภาดาบ่ติดอาหารฝรั่ง แต่ก็กินได้จ้ะ อืม ห่ำนะ อืม อืม Fertig.
Mhm. Na, wenn du fertig bist, dann musst du es ausmachen.
Ja, Mama, okay.
Was?
สวัสดีครับแอด
Erst einmal beißen, nicht beißen.
เห็นไหม
Mhm. Ja.
ฝากกดไลค์กดแชร์
Like und Share.
มากมาโซ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณที่นะครับ
<laughs> พบกันคลิปหน้าครับ
พบกันที่นะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
Bye.
ย